ปีนี้โรงเรียนของเราเป็นเจ้าภาพจัดงานประจำปี ใช้ชื่อว่างานกีฬาฉลองฤดูใบไม้ผลิ ผมเองได้วางตัวผู้เข้าแข่งขันไว้เรียบร้อยแล้ว อะไรกันน่ะ เราต้องโหวตกันในชั้นเรียนก่อนนี่นา มีเสียงเรียกร้องว่าให้เอายามาซากิชั้นปีที่ 1ชมรมมวยสากล มาดวลกับโนริทาคะชั้นปีที่ 1ชมรมมวยไทยในโปรแกรม ระเบิดศึก หมัดเด็ดแข้งดีดแห่งทศวรรษอย่างเป็นทางการ ระเบิดศึกหมัดเด็ดแข้งดีดแห่งทศวรรษถล่มทลายพฤษภานี้ ระหว่างยามาสกิริวอิจิชมรมมวยสากลสมัครเล่นปีที่ 1กับไอเดนตายโนริทาคะชมรมมวยไทยปีที่ 1ยามาสกิแชมป์มัธยมสถิติน็อกยกหนึ่งโนริทาคะหนุ่มน้อยที่จะลืมตาดูโลกได้อีกไม่นาน นักโทษประหารงั้นหรือ ใครกันนะ รูปบ้าๆพวกนี้ ใครเอามาติดวะ เฮ้ยโนริทาคะ นายจะเอาจริงๆเหรอ ถ้าเปลี่ยนใจตอนนี้ก็ยังทันนะ คือผม อย่าทำตัวฟอสิ นักสู้ผู้มีใจฮึกเหิมเท่านั้น ถึงจะกำชัยชนะไว้ได้ ครับผม ฉันจะคอยดูความเป็นลูกผู้ชายของนาย ยามาดะเอจิ หัวหน้านักเรียนของโรงเรียนอิชิมิยะ ปราบให้อยู่หมัดเลยโนริทาคะ นายโค่นมันได้แน่ ลูกพี่ยามาดะ เอาละเรามาพนันกันดีกว่า ระหว่างยามาสกิกับโนริทาคะ เอาใครให้เท่าไหร่ เอาละยามาสกิเป็นต่อ 30,000 เอาด้วย เอาด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนข่าวด่วนข่าวด่วน ยามาสกิจะต่อยโชว์ฟอร์มที่ชมรมมวยนะงั้นพวกเราไปดูกันเถอะ พวกเราจะได้เห็นยามาสกิต่อยโชว์ฟอร์มเจ๋งๆก็คราวนี้แหละ นี่เธอ พวกเรารีบไปแจมกันเถอะ เออ พอดีฉันต้องไปชมรมแล้วล่ะ แล้วนายล่ะ จะไม่ไปเหรอโนริทาคะ เอ๊ะ ผม นายนี่มัวแต่งุ่มง่ามอยู่ได้ สมัยนี้น่ะนะ กีฬาถือเป็นกลศาสตร์แขนงหนึ่งนะ จะบอกให้ กลศาสตร์งั้นเหรอครับ ก็ใช่นะสิ ยกตัวอย่างเช่น แชมป์แข่งรถสูตรหนึ่งเองก็เถอะ ถึงจะขับรถที่มีพลังขับเครื่องสูงถึง 12 วาล์วก็ใช่ว่าจะชนะเสมอไป ในวงการนี้นะนะ รถทุกคันต้องผ่านการตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุน ตัวเครื่อง ล้อยาง เชื้อเพลิง ในวงการอื่นๆก็เหมือนกัน โดยเฉพาะยามาสกิ เจ้าของฉายาไอ้หมัดพิฆาต ก็สามารถถูกนำมาวิเคราะห์ทางกลศาสตร์ได้เช่นกัน นี่เป็นงานวิจัยเกี่ยวกับวิชากลศาสตร์แห่งมวยที่ผมคิดค้นมานาน ถ้าทำตามนี้แล้วก็ นายโค่นเจ้ายามาสกิได้แน่ นี่มัน โอ้โห วิชากลศาสตร์แห่งมวย สารบัญ มวยว่าด้วยวิชากลศาสตร์ จุดอ่อนไอ้หมัดพิฆาต ปัดโธ่เว้ย อย่าดันสิวะ ฉันจะแบนเป็นแซนด์วิชอยู่แล้วนะเว้ย ไอ้มืดนั่นชื่อโจอี้ เป็นนักเรียนชาวต่างชาติของโรงเรียนชิมิสึ อ๋อ เจ้าหมอนั่นเองที่จะเป็นคู่ชกในนัดนี้ ได้ยินมาว่าไอ้มืดนี่เป็นนักมวยอเมริกาที่เรียนกีฬาแขนงกลศาสตร์อยู่ แถมเป็นแชมป์ปีที่แล้วของรัฐแคลิฟอร์เนียที่ไม่เคยถูกน็อกซะด้วยสิ ดูจากรูปร่างก็รู้ว่าใช้วิชากลศาสตร์เข้ามาช่วย ทำให้ช่วงชกยาวกว่ามาสกิถึง 20 เซนติเมตรเลยทีเดียว ถ้าอย่างนั้นดูท่าทางยามาสกิก็มีหวังจะถูกน็อกเหมือนกันนะเนี่ย เอาละ ยกที่ 1 เฮ้ come on ใกล้เข้ามาอีกนิด ประชิดเข้ามาอีกหน่อย ยิงหมัดตรงเข้าเป้าดีทีเดียว เฮ้ บอย เฮ้ย ยามาสกิ ต่อยให้สมกับที่เป็นแชมป์หน่อยสิวะ ถูกอัดฝ่ายเดียวอยู่อย่างนี้ ไม่หรอก เห็นไหม ยามาสกิคอยหลบหลีกหมัดอย่างคล่องแคล่ว แถมยังตั้งการ์ดอย่างรัดกุม เพื่อหาจังหวะสวนกลับต่างหากล่ะ หา แชมป์แคลิฟอร์เนีย ถูกน็อกด้วยหมัดเดียว ถ้าถึงคิวนายแล้วล่ะก็ ไม่ปล่อยให้ร่วงเร็วอย่างนี้หรอก ขู่กันซึ่งๆ หน้าเลยหรือ โนริทาคะ อาซาดะ เห็นท่าวิชากลศาสตร์คงใช้ไม่ได้ผลซะแล้ว ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อย โห น่าหวาดเสียว ถ้าหมัดชุดนั้นเจ้าโนริทาคะรับไปกินเนื้อๆ แล้วก็ ไม่อยากคิดสภาพเลย ชมรมมวยไทย ถ้าหมัดชุดนั้นเจ้าโนริทาคะรับไปกินเนื้อๆ แล้วก็ ตายแหงแก เฮ้ย เป็นอะไรไป นั่งกุ้มทำลิงอะไรอยู่ได้ ถ้าท้องร้องก็รีบมากินซะ ข้าวคัตสึด้งสักชามก็ยังดี ตอนนี้พูดไปก็คงเปล่าประโยชน์มั้งครับ ผมละร่วงแน่ คราวนี้คงร่วงแหงแหง ปะ ไอ้นี่ ลามปามมาถึงหัวข้าหรือไงฮะ ถ้ากลัวร่วงก็หายา เอ้ย ไม่ใช่สิ หาวิธีแก้ไขสิวะ อย่าซีเรียสไปเลยนะ แม้นักชกไร้เทียมทานอย่างไทสัน บทจะไปก็ไปเอาดื้อๆ เมื่อมาเจอกับเจมส์ ดักลาส บุรุษผู้สร้างตำนานใหม่ ลุงจะเปิดเทปตอนโค่นยักษ์อย่างไทสันของดักลาสสมัยยังโนเนมอยู่ให้ดูเป็นขวัญตา เพื่อพิสูจน์ได้เห็นว่าไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้ายังไงล่ะ อ้าว ผิดม้วนซะแล้ว นี่มันตอนดักลาสสิ้นชื่อเพราะถูกน็อกนี่หว่า โธ่เว้ย ทุกคนอยากเห็นผมตายไปต่อหน้าต่อตาทั้งนั้น เย็นไว้ไอ้หนู ฟังลุงพูดให้จบก่อน สมัยนั้นพวกเซียนมวยพนันกันว่า ดักลาสเป็นรองคู่ต่อสู้ ก็เหมือนกับสมัยที่ยอดนักมวยอย่างมูฮัมหมัดอาลีเริ่มต่อยมวยเป็นครั้งแรก คู่ต่อสู้ของเขาในขณะนั้นเป็นถึงแชมเปี้ยน ทุกคนไม่นึกว่าหน้ามวยหน้าใหม่อย่างเขาจะโค่นแชมป์ลงได้ พอเขาต่อยแชมป์นั้นร่วง พวกแฟนมวยต่างพากันตะลึงจนแทบตกเก้าอี้ และพากันกล่าวขานว่าเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ ดักลาสเองก็ถูกกล่าวขวัญแบบนั้นเหมือนกัน จะบอกว่าต้องใช้ปาฏิหาริย์ใช่ไหมล่ะครับ ผมเองนะไม่ใช่ดักลาสและอาลีนะ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่อาลีมีไม่เหมือนกับดักลาส ตรงที่ว่าการแข่งขันในครั้งนั้นกลับเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างตำนานแห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของอาลีมาโดยตลอด แต่ครั้งนี้มันต่างกันนะครับโค้ช ยามาสกิเคยผ่านสังเวียนมาอย่างโชกโชน แต่โนริทาคะยังไงเสียก็เป็นนักเรียนม.ปลายเหมือนกันแหละน่า ฉันเองก็วางแผนไว้แล้วเหมือนกัน แผนอะไรเหรอครับ แต่มีเงื่อนไขอยู่ข้อหนึ่ง เงื่อนไขอะไรเหรอครับ ต้องปลุกใจเสือป่า เอ้ยไม่ใช่สิ ต้องปลุกใจนักสู้ให้ลุกเป็นไฟขึ้นมาเสียก่อน แต่ว่าอาการต้อแต้ขนาดนี้ ใครคงช่วยไม่ได้มั้งครับ ถึงคราวซวยของผมแล้ว อยากให้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาตอนนี้จัง การแข่งขันมวยจะได้ถูกยกเลิก สาธุ ฉันเกลียดคนขี้ขลาดที่สุด ใช่แล้ว ตั้งแต่วันเปิดภาคเรียนใหม่ ก็ได้เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตน้อยๆของผม วันที่กามเทพแผลงศรรักมาปักอก เอ๊ะ มาลองคิดดูอีกที นาคายามะเองก็คงอยากจะเหนี่ยวรั้งให้ผมไม่ลงแข่ง เพราะห่วงสวัสดิภาพของผม ลองหลับตานึกถึงบรรยากาศนั้นดู ผมควรจะวางฟอร์มยังไงดีนะ ผมท้าดวลกับยามาสกิ เพราะลูกผู้ชายอย่างผมฆ่าได้หยามไม่ได้ โธ่ โนริทาคะคุง แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมเทิดทูนเอาไว้เหนือชีวิตของผม ก็คือความรักที่ผมมีต่อคุณ ผมไม่อยากเห็นน้ำตาของคนที่ผมรักต้องไหลริน เพื่อคุณแล้ว ผมพร้อมจะทำทุกอย่าง แม้จะถูกตราหน้าว่าเป็นคนใจเสาะก็เถอะ ผมจะขอหย่าศึกครั้งนี้ โนริทาคะ ทำไมคุณถึงยอมเสียสละเพื่อฉันขนาดนี้ แจ๋วเลย ตามสคริปต์เด๊ะ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกเหนื่อยไปทั้งตัวนะวันนี้ ต้องเปิดหน้าต่างให้ลมโชยมาสักหน่อยดีกว่า สงสัยเราต้องรีบเข้านอนซะแล้วสิ ว้าย พวกโรคจิต ผมเอง โนริทาคะไงครับ อะไรกันเนี่ย ที่จริงแล้ว ผมไม่อยากแปลงกายเป็นเห้งเจียแบบนี้หรอก แน่ละสิ มีใครเขาทำแบบนี้กันบ้างล่ะเธอ ผมเพียงแค่ต้องการจะบอกคุณเรื่องการชกคราวหน้า คุณเองก็คงรู้เรื่องนั้นอยู่แล้วแหละ ผมจะต้องชนะการแข่งขันครั้งนี้ให้ได้ แม้ว่าจะต้องเอาชีวิตไปทิ้งบนสังเวียนก็ตาม ผมก็พร้อมที่จะสู้เพื่อศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย ไม่ว่าคนอื่นจะสบประมาทผมแค่ไหนผมก็ไม่แคร์ มาไม้ไหนกันนี่ มิกิลูกพูดอยู่กับใครนี่ มีใครอยู่ข้างบนเหรอ เปล่านี่คะคุณพ่อ เพราะว่าผมรัก ถ้าพ่อฉันมาเจอนายเข้าแล้วก็ นายอยู่ไม่ถึงวันแข่งแน่ นายจะเอาชนะใครก็เรื่องของนายเถอะ หืม ว่าไงนะครับ ผมฟังไม่ถนัดเลย นายจะเอาชนะใคร มันก็เรื่องของนาย หา ชักอึดอัดแล้วนะ นายจะเอาชนะใครนะฮะ หืม ชนะ ให้ผมเอาชนะงั้นเหรอ ไม่ใช่นะ ฉันพูดว่า แต่พอดีว่า เอเดรียนที่รัก ขอแค่คุณเอ่ยปากห้าม ผมก็จะเลิกชกมวยเพื่อคุณ ร็อกกี้ ได้โปรดฟังฉันก่อนค่ะ วิน เอาชนะให้ได้นะคะ ผมจะสู้เพื่อคุณคนเดียว ชมรมมวยสากลปีที่ 1 ยามาซากิ ริวอิจิ ชมรมมวยไทยปีที่ 1 โนริทาคะ สวามุระ อีก 3 อาทิตย์ถึงรอบตัดเชือก ผมเผลอพูดท้าออกไปแบบโง่ๆ ถ้าเกิดสู้กันบนสังเวียนแล้ว เกิดผมตายไป นาคายามะอุตส่าห์เชียร์ผมอยู่ทั้งคน เอาชนะให้ได้นะ เพราะฉะนั้น ผมจะต้องเอาชนะให้ได้ เพื่อเอเดรียนที่รัก วงเล็บอินไปหน่อย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ